ทำอะไรล่ะ ในมือถืออะไรอ่ะ ฮะ
แล้ว
อ่ะเงาะรู้อีก กินกินของเราไปก่อนไปกินแอลมอนด์ไปก่อน ไทก้ากินแอลมอนด์ของไทก้าไปก่อน ป๊าจะไปนั่งรอที่โต๊ะเรียนนะ นั่งรอที่ห้องเรียน ว่าไงครับ นั่งเลยนั่งดีๆ อืมได้ตอบก่อนมามาเล่นตรงนี้ก่อน เล่นตอบคำถามกันก่อน มามา มาตอบคำถามกันก่อน คุณครูจะเริ่มแล้วนะครับ หมีอยู่ไหนหมีหมี หมีอยู่ไหน หมีอยู่ไหน เออ monkey อยู่ไหน monkey monkey อยู่ไหน เออ monkey monkey เก่งมาก tiger อะ tiger เร็วตอบได้เดี๋ยวป้าให้กินเงาะ เดี๋ยวป้าให้กินเงาะ tiger อยู่ไหน เดินไปชี้สิเดินไปชี้แฟนคลับเขามองไม่เห็นหรอก เออ tiger อยู่ไหน ชี้ดิ เออเก่งยีราฟอะยีราฟอยู่ไหนยีราฟ เอ้ยเก่ง มามาเดี๋ยวป้าจะป้อนของรางวัลให้ อืม เอามา ถุยออกมาจากปากแล้วก็ให้พ่อเออดี เออเอามามามา พร้อมจะกินเงาะแล้วใช่ไหม พร้อมแล้วใช่ไหมลูก
มา
พร้อมนะ เรียกป๊าป๊าสิ
爸爸。
ไทก้าบอกกว่ากูจะได้กิน ขอไทก้าไปกินเงาะกันนะครับ